สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะหล่อๆนะคะ ลงแม็กไว้อย่างสวยค่ะทุกท่าน เชฟโรเลตตาหวานนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เดิมๆสวยๆ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มเอกสารมีครบ เครื่องเกียร์ดีค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ แอร์เย็นค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจดูรถได้ที่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ สามารถดูตัวจริงกันก่อนได้นะคะ โดยการนัดหมายล่วงหน้ากับผู้ขายและเดินทางไปดูรถนะคะ ไปทดลองขับกันก่อนก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมตามข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ